ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับ มาพบกันเป็นประจำทุกเดือนแบบนี้คือใช่เลยนะครับสำหรับการพยากรณ์ดวงเดือนนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของเดือนธันวาคมนะฮะเดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราช 2563 ระหว่างวันที่ 7 ธันวาคม 2563 จนไปถึงวันที่ 5 มกราคม 2564 นะครับเป็นการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 2 ครับอันได้แก่ปี 2482 2492 2502 2512 2522 2532 และ 2542 ครับทั้งหมดเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าเข้าใจแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในทุกๆช่องทางเพื่อเป็นการสนับสนุนให้กับหมอเบิ้ลเป็นการส่งกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วขออนุญาต intro มา การพยากรณ์ของคุณ2นี้นะครับเป็นการพยากรณ์ดวงเดือนนี้คือเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2563 ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 63 จนไปถึง 5 มกราคม 64 นะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นแบบนั้นถ้าเข้าใจแล้วแล้วก็เรามาเริ่มต้นที่งานประจำครับ สำหรับเดือนนี้นะฮะงานประจำค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยนะฮะสำหรับคุณ2เนี่ยจะเจอในเรื่องของปลายเดือนเนี่ยเป็นเรื่องของการงานที่หนักนะฮะส่วนต้นเดือนจะเจอปัญหาก็เรื่องเกี่ยวกับคนรอบข้างคนรอบตัวซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะเจอคนในที่ทำงานก็ได้แผนกเดียวกันเพื่อนร่วมงานที่รักใคร่ชอบพอกันก็ให้ระมัดระวังอย่างสุดกำลังนะครับอย่าโมโหอย่าหงุดหงิดมันดูเหมือนเหนื่อยงานเข้าเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนนี้จะมีเรื่องหงุดหงิดส่วนปลายเดือนนะครับจะเจอเรื่องงานเต็มๆที่มันทำไม่ทันงานเยอะหรือว่าโดนโยนโปรเจกต์หรือว่าโดนความรับผิดชอบเรื่องอะไรบางอย่างมาอย่างเต็มๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการจัดเลี้ยงงานอะไรก็แล้วแต่นะกิจกรรมหรือว่าโครงการโครงสร้างต่างๆเนี่ยคุณอาจจะเจอเต็มๆเพราะฉะนั้นตั้งรับดีๆนะครับคุณสองครับ เรามาต่อกันที่นักธุรกิจนะครับค้าขายนะครับหรือว่าเป็นทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามเรามาดูกันนะครับในช่วงต้นเดือนนะฮะคุณจะเจอปัญหาเรื่องสภาพคล่องทางการเงินทำให้ส่งผลเกี่ยวกับกิจการหรือว่าธุรกิจของคุณนั้นเกิดปัญหาขึ้นได้ในช่วงต้นเดือนนะครับส่วนปลายเดือนก็จะเจอปัญหาที่คุณเคลียร์ยากแก้ยากนะแก้ไม่หายนะครับเอาเป็นว่าช่วงต้นเดือนดูประคองเรื่องการเงินดีๆส่วนช่วงปลายเดือนนั้นคุณแค่ประคองให้ข้ามผ่านไปได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนมาแล้วนะครับแล้วก็ประคองให้ผ่านไปได้ในช่วงเดือนธันวาคมเพราะว่าถ้าคุณขยับเยอะคุณจะมีผลเสียเยอะเพราะฉะนั้นแล้วนิ่งๆประคองไปให้ได้เท่าที่คุณจะทำได้นะครับ ต่อกันด้วยความรักดีกว่าครับเรียกได้ว่าต้นเดือนเนี่ยจะเจอปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นหรือมีปากเสียงกันพอสมควรเลยกับคนรักนะฮะคนในบ้านนะครับหรือว่าใครก็ตามนะบุคคลนั้นเป็นที่รักด้วยให้ระมัดระวังดีๆเลยทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เริ่มต้นกันที่คนโสดนะฮะสำหรับคนที่เป็นคนโสดจริงๆในช่วงต้นเดือนอาจจะยังไม่เห็นใครนะฮะยังคงรู้สึกเหนื่อยนะครับกับจิตใจยังคงไม่เจอใครที่เป็นคนรักนะฮะส่วนปลายเดือนอาจจะมีใครสักคนเข้ามาชอบเข้ามาจีบหรือว่าคุณอาจจะไปชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบเราในช่วงปลายเดือนนี้ก็เป็นได้แอบชอบอยู่ห่างๆนะแบบนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนหรือว่ากลางเดือนขึ้นไปนะฮะก็จะเจอแล้วล่ะครับแต่ก็ยังสำเร็จหรือไม่สำเร็จได้ตกลงปรงใจกันไหมต้องดูกันต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของคนรักที่มีคู่รักคู่ครองแล้วนะฮะต้นเดือนนั้นคุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับมีปากเสียงนะฮะพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเรื่องสติอารมณ์ไว้ด้วยนะครับอย่าให้อารมณ์อยู่เหนือสติไม่เช่นนั้นปัญหาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆส่วนปลายเดือนนะฮะกลายเป็นคุณนั้นน้อยอกน้อยใจแล้วก็ไม่อยากพูดไม่อยากคุยเบื่อหน่ายกับคนรักเหลือเกินเจอปัญหาอะไรก็ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่ได้นะฮะเรียกได้ว่าปัญหาคนรักต้นเดือนอาจจะเจอทะเลาะเบาะแว้งส่วนปลายเดือนนั้นอาจจะเจอในเรื่องของการที่คุณทำอะไรไม่ได้เลยต้องนั่งอยู่เฉยๆนะครับอย่าพยายามกระโตกกระตากหรือทำอะไรไปมากกว่านั้นเพราะมันมีแต่เสียกับเสียเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นนิ่งเข้าไว้จะดีที่สุดเงียบเข้าไว้จะดีที่สุดสำหรับคนมีคู่เตือนแล้วนะครับ ต่อกันด้วยนะฮะในเรื่องของการเงินกันดีกว่าการเงินนะครับคุณ2ในเดือนนี้เรียกได้ว่าค่าใช้จ่ายสูงลิบลิ่วลิบแบบมากๆเลยค่าใช้จ่ายรออยู่ทุกๆทางแต่รายรับแทบไม่เห็นนะฮะจ่ายเยอะจ่ายยิบจ่ายย่อยนะฮะมีปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มาจ่อคอหอยอยู่เรียบร้อยแล้วแต่คุณไม่สามารถที่จะหาเงินมาจ่ายได้เนื่องจากว่าอาจจะเจอในเรื่องของรายรับไม่พอนะกับใช้จ่ายในสิ่งต่างๆประจำวันอยู่แล้วยังมาเจอหนี้สินอีกก็เรียกได้ว่าเหนื่อยมากๆเพราะฉะนั้นเราขอให้ระมัดระวังการใช้เงินตั้งแต่ตอนนี้ดีๆนะครับ ส่วนโชคลาภปลายเดือนอาจจะเจออาจจะเห็นนะฮะเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำหน่อยหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินแล้วผ่านได้ในเรื่องของสถาบันทางการเงินก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นใครจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการกู้ยืมนะฮะหรือว่าสถาบันทางการเงินมีโอกาสได้ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ครับต่อกันด้วยเรื่องของสุขภาพดีกว่านะฮะ สุขภาพในช่วงต้นเดือนนะครับก็อาจจะเจอปัญหาหนักให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุรวมถึงปัญหาโรคเก่าๆจะกำเริบอย่างรุนแรงนะฮะทำให้รู้สึกเจ็บปวดทรมานในช่วงแรกเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นโรคกระเพาะนะครับนอนไม่หลับนะครับสมองชาปวดหัวอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงต้นเดือนนี้นะครับส่วนปลายเดือนหายไหมก็ยังไม่หายนะครับยังคงมีเรื่องที่คิดกังวลเครียดอาจจะมีถึงน้ำตาไหลตานองได้ด้วยนะฮะก็ขอให้ระมัดระวังไว้ละกันนะครับสุขภาพช่วงนี้ไม่ดีทั้งกายและใจเลยให้ดูแลสุขภาพทานยาดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอจะช่วยให้ดีขึ้นเพราะดวงอ่อนเหลือเกินครับและสุดท้ายนะฮะเรามาดูเคล็ดลับกันดีกว่านะครับว่าคุณสอจะทำยังไงเนี่ย ในช่วงเดือนธันวาคมพยายามหาชุดเสื้อผ้าที่เกี่ยวกับสีแดงส้มชมพูสีโทนร้อนเนี่ยดูแล้วเป็นสีธาตุไฟช่วยส่งเสริมให้คุณนะมีกำลังใจมีไฟแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรก็ตามให้มีชีวิตชีวามากขึ้นรวมไปถึงนะครับอาจจะเป็นผ้าปูที่นอนปูสีแดงส้มชมพูลักษณะแบบนั้นก็ได้ส่งเสริมให้คุณเนี่ยไปได้แน่นอนดีขึ้นแน่นอนชาร์จพลังได้เต็มที่และให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างหลอดไฟเนี่ยในเรื่องของการทำบุญที่เกี่ยวกับความสว่างหนังสือสวดมนต์เนี่ยทุนการศึกษาที่เปิดช่องทางเนี่ยรวมไปถึงหลังคานะบังแดดที่เกี่ยวกับสายตาแบบนี้ก็ได้จะทำให้ชีวิตนั้นดีขึ้นรวมไปถึงห้องของคุณนั้นก็ต้องสว่างไสวเข้าไว้นะอย่าให้มืดอึมครึมจนรู้สึกเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเป็นสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนแห่งการที่คุณรู้สึกเซ็งๆมากๆเลยนะครับดูแลตัวเองดีๆนะฮะ สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับสำหรับปีนักษัตริย์ที่ต้องระมัดระวังได้แก่ปีมะเมียระกาเถาะและชวดครับมะเมียระกาเถาะและชวดสำหรับปีที่ส่งเสริมได้แก่ปีฉลูมะโรงแล้วก็วอกฉลูมะโรงแล้วก็วอกครับสำหรับวันนี้นะฮะหมอเบิ้ลก็รายงานไปหมดเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณ2โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับคุณ2สำหรับวันนี้สวัสดีครับ